สวัสดีครับผมอยู่กับเราทีมงานวรเชษฐ์นะครับผม วันนี้มาดีด ย้ายบ้านนะครับผม บ้านไม้12ต้นนะครับผมดีดย้าย1กิโลนะครับผม ใส่หัวรากนะครับผมพรุ่งนี้นะครับผม วันนี้จะเอาลงก่อนนะครับผม เอาลงแล้วก็หมุนให้ได้ฉากตรงนี้นะครับผม ตรงผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะผม ให้ได้ฉากกับเอารถใส่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ด้านบนเอาออกนะครับผมเขาจะรีโนเวทใหม่แล้วนะครับผม เขาจะเปลี่ยนทรงบ้านอยู่แล้วนะครับผมก็พอดีเอาออกนะครับผม ก็จะได้เบาลงนะครับผม12ต้นนะผม ความกว้าง2ห้องนะครับผมยาว3ห้องนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตามชมด้านหน้าครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม หลังใหญ่พอสมควรนะครับผม ถนนไปได้นะครับผมถนนลมนะครับผม ต้นไม้ต้นไหนติดตัดอย่างเดียวนะครับผม เจ้าของบ้านเคลียร์ตัดได้นะครับผม สนใจติดต่องานได้นะผม0930631167นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม สนใจก็ติดต่อมาได้ครับผมหรือจะแอดไลน์มาสอบถามอะไรเพิ่มเติมได้นะครับผม ราคาคุยกันได้นะผมหลังนี้ไม่ถึงแสนนะครับผม ดีใจนะครับผม อยู่ประมาณ 5-6 หมื่นนะครับผม ประมาณนี้นะผมอยู่ที่ระยะทางและตัวบ้านนะครับผมว่า หลังใหญ่ไม่หลังใหญ่นะครับผม บ้านกว้างประมาณเท่านี้นะผมถนน ไปได้ครับผมไปได้ ชัวร์นะครับผม เดี๋ยวเราติดตามชมไปเรื่อยผม เดี๋ยวเราอัปเดตพรุ่งนี้นะผมตอนเอารถมาใส่นะผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะผม เบอร์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม ก็สวัสดีครับ เอาบ้านลงเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เตรียมย้ายขยับนะครับผมขยับให้ได้ ทางที่จะเอารถเข้านะครับผม ขยับออกด้านข้างก่อนนะครับผม ให้ออกจากตัวบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม แล้วก็จะหมุน ให้ได้ทางตรงนี้นะผม จะเอาหัวลากเข้าตรงนี้นะผมช่องนี้นะครับ หลังใหญ่ครับผม จะเอาหัวลากเข้าช่องนี้นะครับผม จะหมุนตัวบ้านให้ได้ฉากนะครับผมได้ฉากช่องนี้เลยนะครับผม12 ต้นนะครับผม ยาว3ห้องนะครับผม กว้าง2ห้องนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับผม ดีดย้ายบ้าน12ต้นนะครับผมประมาณ1 กิโลนะครับผม ดีดย้ายไปสวนนะครับผมไปฟาร์มงัวนมนะครับผม ฟาร์มงัวนมหนองบัวลำภูนะครับผม สนใจติดต่องานได้ครับผม0930631167นะครับผมรับงานทั่วไทยนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปเลยครับ อัปเดตหน้างานไปเรื่อยนะครับผมคลิปอาจจะไม่ได้ตัดต่อนะครับผม คือถ่ายแล้วก็ลงเลยนะครับผม ไม่มีเวลาตัดต่อคลิปนะครับผม แดดร้อนครับผม ทีมงานช่างนะผมทีมงานช่างอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม แต่รับงานทั่วไทยนะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะผมเราตามชมคลิปต่อไปนะครับผม ว่าจะย้ายยังไงนะครับผมพรุ่งนี้น่าจะได้ขึ้นรถนะครับผมวันนี้หมุนให้ได้ฉากก็พอนะครับผม ก็พักผ่อนครับผมวันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากจบคลิปนี้นะผมสวัสดีครับ ก็สวัสดีครับอยู่กับเราทีมงานวรเชษฐ์นะครับผม ตรงกันตรงกัน ทำการย้ายแล้วนะครับผม ตรงเลยแหม ทำการย้ายเรียบร้อยนะผม ออกมาจากตรงนี้นะครับผม ไปเส้นนี้นะครับผม เสา12ต้นครับผมเสาไม้ตัดทิ้งแล้วครับผม ประมาณระยะทางประมาณ1 กิโลนะครับผม ติดตามชมไปเลยครับผม
ได้เลยได้เลยได้ทั้งคน
ทีบอีกทีบอีก ถอยนะครับผม หักศอกไม่ได้นะครับผม รถยาวนะครับผมรถ8 เมตรนะครับผม บ้านประมาณ10 กว่าเมตรนะครับผมความยาว และถนนมันแคบนะครับผม ตรงก่อนตรงก่อน ตรงตรงตรง ตรงก่อนตรงก่อน ตรงตรง ล่อตรงเลยขึ้นล่อตรงเลย หลังใหญ่นะผมหลังใหญ่ สนใจติดต่องานได้นะผม 0930631167 นะผมรับงานทั่วไทยนะครับผม หักมืดหักมืด หักเลยหักเลยหักมาเลย ไปไป เดินหน้าเดินหน้า พื้นที่คับแคบนะครับผม มีต้นไม้ด้วย เดี๋ยวเราตามชมไปได้นะครับผม หมุนได้แล้วครับผม กลับรถได้แล้วนะครับผม ติดครับผมติดเป็นตัดนะครับผมเคลียร์ได้ครับผมเคลียร์ได้ ได้ทางที่จะไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ เราตามชมไปเรื่อยผม เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะตัดต่อให้ดูนะครับผม ขยับมาเรื่อยๆแล้วครับผม ติดหมดนะครับผม ติดตรงไหนตัดตรงนั้นนะครับผม ติดตามชมไปเรื่อยผมคลิปนี้ยาวๆ